นะครับนี่ครับใช้น้ำล้างก่อนนี่ครับ นี่ครับอันดับแรกใช้น้ำล้างก่อนนี่ครับถู นี่ครับผมใครที่ประสบปัญหาแบบนี้บ้างครับเวลาไปถอยเบียดมาครับช่วงเทศกาลเมื่อกี้เลยนะครับผมนี่ครับรถเยอะๆครับแต่ไปถอยเบียดมาครับนี่ครับผมเราจบปัญหาในตัวเดียวนะครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยของแบรนด์เนวไดนะครับรอยต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้ารอยลึกลงไปถึงเนื้อสีนะครับตัวน้ำยาจะขัดไม่ได้เดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูครับตัวนี้ครับง่ายๆเลยนะครับ ประหยัดเงินประหยัดเวลานะครับนี่ครับใช้น้ำล้างก่อนนี่ครับ นี่ครับอันดับแรกใช้น้ำล้างก่อนนี่ครับถู นี่เอาเม็ดกวาดเม็ดทรายออกก่อนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ รอยอย่างนี้คือรอยเบียดครับครับผมนี่สั่งไปครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเนวไดครับตัวนี้ลูกค้าประจำจะเยอะมากนะครับนี่ครับ อ่าง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ สั่งไปเสร็จลูกค้าได้ของไปถึงบ้านเขย่า นะครับบีบหัวลงมาครับนี่ครับ บีบใส่ผ้าแบบนี้หรือบีบใส่ตัวรถแบบนี้นะครับขวดหนึ่งใช้เป็นปีสองปีเลยตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใครก็ทำได้นะครับ ไม่ต้องมีการ เคยใช้มาก่อนนะครับผมก็สามารถทำได้เลยนะครับนี่ครับขัดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับประหยัดเวลามากไม่ต้องเอาเข้าสู่นะครับ นี่ครับ แต่ถ้ารอยที่เข้าเนื้อเหล็กเนื้อสีไปแล้วนะครับตัวน้ำยาต้องบอกเลยว่าขัดไม่ได้นะครับ นี่ครับแต่ถ้ารอยแบบนี้ครับรถทุกคันมีหมดเลย นะครับนี่ครับ ไปเบียดมานะครับเข้าป่าไปโดนกิ่งไม้เฉี่ยวมานะครับไม่ต้องปล่อยไว้นะครับ นี่ครับ ขัดได้เลยไม่กัดสีด้วยนะครับ นี่ครับ ง่ายๆ นี่นะครับ ขัดไปเลย อ่ะเรามาดูกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เงาใสเหมือนเดิม อ่าเห็นไหมครับ เงาใสเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับตัวเดียวเลยนะครับผม